เปิดตัวงานเทศกาลมหกรรมเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 11-15 เมษายนนี้พร้อมชมขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่ งานนี้เรียกได้ว่าพร้อมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงอย่างยิ่งใหญ่กันค่ะ โดยล่าสุดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.ผนึกกำลังสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเปิดตัวงานเทศกาลมหกรรมเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ภายในงานจัดให้มีขบวนแห่เพื่อนำเสนออัตลักษณ์สงกรานต์ 5 ภูมิภาค พร้อมกันนี้ยังได้มีการเปิดตัว 72 ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยว ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมในงานค่ะโดยประเพณีสงกรานต์ไทยได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยในปีนี้กิจกรรมสงกรานต์จะมีในส่วนของกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค 5 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ขอนแก่นสมุทรปราการชลบุรีและภูเก็ตค่ะรวมถึงการท่องเที่ยวไหว้พระเสริมสิริมงคลในเมืองประวัติศาสตร์ของไทยกันค่ะโดยงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 จะมีขึ้นในวันที่ 11-15 เมษายนนี้ณบริเวณถนนราชดำเนินกลางและพื้นที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครโดยจะมีขบวนรถพาเหรดพร้อมด้วยการแสดงมากมายโดยคาดว่าตั้งแต่วันที่ 1-21 เมษายนนี้จะเกิดการเดินทางสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 52,500 ล้านบาทและในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต้องไม่พลาดที่จะพาครอบครัวไปสัมผัสประเพณีของไทยกันค่ะ
อย่างที่เคยแจ้งนะคะก็คืองานเทศกาลสงกรานต์ค่ะวันนี้วันที่1แล้วเมษาก็คือเข้าเดือนของเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะยิ่งโดยเฉพาะปีนี้ค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้ ทำงานจนได้มียูเนสโกนะคะประกาศขึ้นทะเบียนให้เทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะก็คือเป็นความยินดีอย่างยิ่งของคนไทยนะคะปีนี้คือในที่กรุงเทพเองค่ะก็มีการจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะที่ท้องสนามหลวงค่ะซึ่งในงานนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดนะคะจาก 16 จังหวัดรวมทั้งขบวนพาเหรดจากซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแล้วก็ในงานค่ะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีการจัดกิจกรรมหลากหลายมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระมีอุโมงค์ขนาดใหญ่นะคะเกี่ยวกับอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่คอนเสิร์ตทุกๆวันรวมทั้งมีโดรน ทุกวันเลยค่ะที่ออกมาโชว์นะคะก็แล้ววันนี้เองค่ะที่ได้มาแถลงข่าวนะคะก็ทำงานร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็สำนักนายกนะคะโดยท่านพงเพชรแล้วก็ท่านเสริมศักดิ์นะคะก็อย่างที่เรียนค่ะว่าทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ต้องบูรณาการกันหลายๆภาคส่วนนะคะแล้วก็มีการเพิ่มเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยวมากมายค่ะเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เองเนี่ยค่ะเราจัดยิ่งใหญ่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะซึ่งพี่น้องทั้งชาวไทยและต่างประเทศค่ะสามารถเที่ยวได้ทั่วไทยเลยค่ะ
ส่วนกระทรวงมหาดไทยนั้นเราเป็นเจ้าของนะครับ เมื่อเราส่งไปประกวดแล้วชนะเลิศระดับโลกนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน จะต้องแสดงความยินดีแล้วก็ส่งเสริมให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า คุณค่าของ ประเพณีสงกรานต์นั่นนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยรัฐบาลเลยเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจะต้องจัดเฉลิมฉลองกันใหญ่กันทั้งประเทศนะครับผมเลยเรียนว่าในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเรามีเจ้าหน้าที่ของเราอยู่นะครับมีทั้งสภาวัฒนธรรมนะครับจะร่วมทำงานกับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะที่จะส่งเสริม
ในส่วนของสำนักพุทธศาสนานะคะก็ร่วมกันบูรณาการทั้ง3กระทรวงนี่นะคะก็จัดเส้นทางในการท่องเที่ยววัดนะคะเรามีทั้งหมด 72 เส้นทาง 340 วัดนะคะให้ไปได้มีวัดไปได้ทุกภาคไปสรงน้ำพระและไปเที่ยววัดไม่ว่าจะดูสถานที่ท่องเที่ยวความสวยงามสถาปัตยกรรมนะคะหรือว่าไปขอพรพระหรือว่าไปวิปัสสนานะคะก็เป็นหลากหลายวัดที่เราจัดให้ได้นักท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะอย่าลืมไปเที่ยวเยอะๆกันค่ะไปเที่ยวทั้งที่สนามหลวงและทั้งประเทศที่ทางททท.ได้จัดนะคะทั้งประเทศเลยก็อยากจะส่งเสริมให้เป็นมหาสงกรานต์จริงๆนะคะนอกจากปีนี้แล้วปีต่อๆไปให้ทุกคนคิดว่านักต่างชาตินักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยต้องมาเมืองไทยตอนสงกรานต์นะคะ
ตอนนี้นะคะก็จริงๆแล้วททท.แล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะมีความพร้อมอย่างมากในการจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์คิดว่าตอนนี้เองเนี่ยกระแสนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามานะคะเราได้ร่วมมือกับทางด้านของสื่อมวลชนระดับโลกนะคะ CNN BBC และ ICE และรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์จากต่างประเทศที่จะเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงก่อนช่วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์และหลังเทศกาลสงกรานต์ก็คิดว่างานมหาสงกรานต์เทศกาลความร่วมมือเนี่ยก็จะเสริมอานิสงส์ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเดือนเมษาและเดือนต่อไปเพื่อที่จะให้ได้เป็นไปตามเป้าที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ค่ะ